สวยไม่เสร็จกันนะวันเนี้ย
แต่งหน้าทำผมทั้งวัน
เติมเรื่อยๆแต่งเรื่อยๆ ออกรายการ2 นาที <laughs> Makeup by โคปิโก้นะครับ
Hair by มัมมี่ กา
Hair by เท่าไหร่ครับ
หนูการราชบุรี
หนูการราชบุรีเหรอครับ
ราชบุรี
หรือแฮชแท็กคนสู้ชีวิต ตรงนี้นะครับ
คนสู้ชีวิตประมาณ2 ล้านคน
เหนื่อย
แฮชแท็กไหมแม่
เป็นการสู้ชีวิตที่
ชีวิตสู้กูจัง
เออ ชีวิตสู้กูกลับจ้าอย่างเงี้ย finish look เป็นแบบนี้นะครับ คนนั้นดูไม่ค่อย finish เท่าไหร่
มาด้วยกันไง
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
ไป ว่างก็ไปล้างรถนะ สวัสดีครับ
วันนี้ลูกค้าทำโปรแกรมอะไรดีคะ
ลูกชายนะครับ ลูกชายก็คือน้องโซละอาโอโซละ
อยู่ในรถไหมคะ
อยู่ในรถครับ
เดี๋ยว
เคยอยากดู โอ้ยมาไม่ได้อดดูแม่ตูน เออช่อง9กับช่อง7ครับ ชอบที่สุด สวยนะ ยังคงอยากได้อยู่จริงๆนะ ใช่ ผงคลอโรฟิล อ๋อชาเขียว อ๋อนี่เหรอ จะมี คนไม่ถึง ของเรา มันเข้มข้นมากจริงๆอ่ะ Gen Y หรืออะไรพวกเนี้ย จะไม่ใช่มาแบบยัดเยียดว่าซื้อเลยซื้อเลยพี่ว่าอย่างร้านอาหารร้านทั่วไปอย่างเงี้ยทำไมถึง ถ้าเป็นพี่วัดก็จะซื้อ พี่วัดผู้มี Converse ทุกสีแล้วมั้ง ออน
อันนี้ตัวนั้นที่ไปที่
ใช่ ไปโหจัดหนักกัน ถึงได้มีน้ำมัน บอกคุณไปซื้อกาแฟดิฉันรีบ
อะไรมาก็เจอกันมาตั้งแต่หนูเข้าวงการใช่
ใช่ตั้งแต่หนูเด็กๆจนหนูยังไม่มีลูกจนหนูมีลูก
ตั้งแต่หนูเด็กๆใช่จนหนูมีผัวมีลูกจนหนูมีลูก พี่จูก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ่าเหมือนเดิม
สตาฟสตาฟไว้สิคะ
แต่อีกวันนึงมันไม่อยู่ที่
เออใช่รับประทานวันละ1เม็ดเท่านั้นหนึ่งกล่องทานได้ 30 วัน1 เดือนเธอ
แต่พี่คนนั้นน่ะก็ไม่เขาก็ไม่ได้อะไรแบบนี้หรอกเขาก็เฮฮานั่นแหละคน
หรอ
อุ้ยเซตนี้ได้ 6 ครึ่งปีครับ
นั้นแหละแต่เขาจะติดที่แบบพอเขาตัก
เยอะมาก
ตอนแรกเขามาถามว่า
นะคะ
แล้วเขา
จะเอาโต๊ะตัวไหนไปซ่อม
ตักนิดนึงอ่ะ เหมือนเป็นจริตเขาอ่ะ
มันก็ไม่รู้
แต่ก็มีเพื่อนนะคะที่เป็นนักแสดงเขาแนะนำให้ทาน
มีเพื่อนนะเห็นนะมีเพื่อน
แม่แซว นะมีเพื่อน
แม่เขาเก็บทุกดอก
ยังมีเพื่อนคบอยู่
เขาเก็บทุกดอกยังมีเพื่อน
ก็แนะนำให้ทานมิกซ์มอร์นี่แหละค่ะ
ยังมีคนคบ
อ๋อแนะนำให้พี่จุ๊บทานเหรอ
โอ้ มิกซ์มอร์นะคะสิ่งแรกที่เห็นนะคะคือหลับสนิทตื่นมาสดชื่นสดใส
เออ หลับสนิทหลับสนิท
เนี่ย
หลับสนิท
นี่หลับมาจริงวะเนี่ย
หลับสนิท
ไขมันดีหลับดีสดชื่นสดใส
หลับสนิท
หลับสนิทสดชื่นสดใส
เออ เออ
ไม่พอแค่นั้นอ่ะไปแม่อีก
นี่แหละ น้ำตาไหลอ่ะแล้วก็ไปเรื่องคุณแม่
เย้มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขอัต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดิวเด็ด 10 นาที
บ ดิวเด็ด 10 นาท
วันนี้นะบอกเลยว่าคุณผู้ชมจะต้องตื่นตาตื่นใจแน่นอนกับผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้
ี
ค่ะ
ราคาคือแบบดีมากจริงๆ Mix More
อืม ไม่ใช่แค่โปรมิกซ์มอร์ตัวนี้อ่ะต้องบอกก่อนนะ
เดี๋ยวสวัสดีเขาก่อน
ค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คือเราเมาส์กันนอกจอนานมากจนเราคิดว่าเขาอยู่กับเราตลอดเวลา
สวัสดีค่ะ อยู่ตลอดเวลา
คือล่าสุดพี่จุ๊บจำได้ไหมมาตอนสิ้นปีที่แล้ว
อะไรนะรวบมากเลยรวบมาก
ใช่
ไม่ตอนสิ้นปีที่แล้วมิกซ์มอร์มาหนึ่ง
เออ
จำได้จำได้
ครั้ง แล้วโปรโมชั่นนั้นหลายคนถามมาโดยเฉพาะที่โอช้อปปิ้งเองก็บอกเฮ้ย
ค่ะ
เออ
เอายังไงเอายังไงวันนี้ขอมาให้หน่อยมิกซ์มอร์พาพี่จุ๊บแจงมาวันนี้เนี่ย
อ่า
จ้ะ
บอกเลยว่าโปรดีแต่
ค่ะ
โอดีจริง
วันนี้ใครที่บอกว่าโอเคอยากได้น้ำมันที่เอาไปไขมันดีนะ
ฮะ
อืม
ช่วยให้หลับดีตื่นมาสดชื่น
เอาไปไล่ไขมันเลวเนาะ
ค่ะ
สดใสแบบนี้แนะนำว่าต้องมิกซ์มอร์อันนี้เลย
เออ วันนี้
ค่ะจริงไม่ชอบไปไหนชวนไปไหนแล้วเราเป็นลูกอ่ะเวลาเราแบบไปเที่ยวไหนเราก็อยากให้คุณแม่ไปด้วย
ไม่เวลา
ไปดีกว่า
ผู้สูงอายุเนาะ
ถูกค่ะแต่เราก็เห็นบอกว่าพฤติกรรมแกเปลี่ยนเราก็เลยแบบว่า
เวลาแกเป็นอะไรแกไม่บอกเรานะ
อยากให้แก
ที่บ้านเฉาๆจังเลยวันนี้อยากให้ที่บ้านสดชื่น
โยม
เรายมนะ
ไม่อยากให้แม่ยม
วันนี้ไม่ยมแน่นอนมาดูเซตนี้นะฮะ6
ค่ะ
เดือนทานได้ 6 เดือน6
อ่ะ
ค่ะสู่ร่างกายได้เลยค่ะไม่มีสารตกค้าง
ไม่แต่ชอบตรงไหนรู้ป่ะ คือช่วยเรื่องการนอนหลับของเราด้วย
ถู
ใช่ไง
ให้เรามีประสิทธิภาพแล้วก็ฟื้นฟูได้อย่างแบ
กค่ะ
ก็ได้สดชื่น
บดีอ่ะ
จริงค่ะ
พอสดชื่นสดใสตื่นเช้ามาเฮ้ยจำลูกจำหลานได้
อ่า
เพราะได้พักผ่อนไงแต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่าลืมนะฮะก่อนนะครับ
ใช่ ขอด้วยนะคะขอเพิ่มอีก
ขอได้ไหมได้
เขาใส่เข้ามาเราด้ว
ขอเพิ่ม ได้
แต่วันนี้เวลาหมดแล้วด้วยคุณแม่
ขอบคุณพี่จุ๊บนะ
ขอบคุณนะ
ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อย่าลืมทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะพักผ่อนให้เพียงพอโชคดีขอให้โทรทันนะ1252ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ แข็งแรงมากจำหมดได้หมด
เฮ้ย
เมาฉันก่อน
เสร็จงานแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังดำเนินทาง เอ้ย ดำเนินว่ะกำลังเดินทางกลับนะครับ กับน้องๆนะครับ
น้องๆที่น่ารัก
ใช่ครับ ความตึก grammy อะเนาะ ก็คือแบบ รถติด รถติด มาก ๆ เลย นี่คือในห้องแอร์เหรอ ห้องแอร์คือริมประตูนี่เหรอ ห้องแอร์โอ้ยอมใจ
ครับจบนะครับหนึ่งเพลงจาก25 hour นะครับช่วงนี้ลุ้นบอลไปเรื่อยๆดูเพลงของเราไปฟังเพลงของเราสนุกสนุกกันไปแล้วกันนะครับ มีอะไรผิดพลาดตรงไหน ในใจไปสักครั้ง ที่เคยทำฉันว่าเอาแล้วเหรอ เอาขึ้นนำแล้วเหรอ และเขา เป็นแค่ใครที่คอยเพียงเธอ
รักกันแม้จะเดินไปแสนไกล
Close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't want to miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. 'Cause I miss you, baby. And I don't want to miss a thing.